สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มผู้ติดตาม บนแพลตฟอร์ม Tiktok ของเรานั่นเองนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมเข้าไปที่ Google นะครับผมแล้ว search คำว่า S P E S M M นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับผมจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับผมตรงที่สมัครสมาชิกนะครับ เพียงแค่กรอกชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่านสองครั้งนะครับผมอย่าลืมติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้กันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยสำหรับใครนะครับที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับ พอลงทะเบียนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย นี่นะครับผมพอกดเข้าสู่ระบบมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเมนูแรกของเรานะครับผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับผมด้านบนนะครับผมก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมให้เรามาติ๊กตรงแพลตฟอร์ม Tiktok นะครับผมอ่าแล้วเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผมให้เลือกคำว่าเพิ่มผู้ติดตามนะครับในส่วนของค่าบริการนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นนั้นแรกนะครับผมสำหรับใครนะครับที่สั่งซื้อก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราเข้าไปหน้าที่ Tiktok นะครับผมกด Copy Link Tiktok มากดวางครับผม สำหรับจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับผมของผมเอาสัก หนึ่งร้อยแล้วกันเนาะ ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับผมเพียงแค่ห้าบาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าถูกมากๆเลยพอตรวจสอบอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็กดสั่งซื้อได้เลยครับ อ่าพอกดสั่งซื้อแล้วนะครับผมของเราก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับผมหรือว่าเข้าไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อได้ครับผม สถานะก็จะขึ้นนะครับว่ากำลังรอดำเนินการนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์ Tiktok ของเรานะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นปริมาณของเราที่เพิ่ม เพิ่มผู้ติดตามไปนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีเครดิตหรือว่ายังไม่ได้เติมเงินนะครับผมเข้าไปที่เมนูตรงเติมเงินได้เลยครับ จะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ชิว Pay ซองอัปเปา Wallet แล้วก็มี True Money Wallet นะครับผม ก่อนเติมเงินก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยเติมขั้นต่ำสิบบาทนะครับผมสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับผมต่อครั้ง ทาง คิว อาร์ Code นะครับเขาก็มีโปรโมชั่นนะครับผมเมื่อเติมครบ สองพัน บาทขึ้นไปนะครับผมจะได้รับโบนัสเพิ่มถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหายอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับหรือว่าติดปัญหาต่างๆนะครับผมเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับผม เพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเรานะครับผมแล้วก็พิมพ์ส่งข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลย ในส่วนเมนูของบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้นะครับผมมีให้เลือกเรทและราคาต่างๆเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Tiktok ไอ จี Facebook Youtube นะครับผม ส่วนขวามือก็จะเป็นคำอธิบายของเรทราคานั้นๆนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลย สำหรับใครนะครับที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะครับผมเข้ามาติ๊กตรงด้านบนได้เลยครับผมอ่านี่นะครับผมมีให้เลือกเรทราคาเยอะจริงๆนะครับผมทางเว็บไซต์ของเขานั่นเอง สำหรับใครนะครับที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะครับผมเข้าไปดูที่เมนูแนะนำเพื่อนกันได้นะครับผมเพียงแค่อ่า copy ลิงก์ของเรานะครับผมแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆนะครับผมทางเว็บไซต์ก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับผมของผมก็ลงทะเบียนกันสองคนแล้วนะครับผมรายได้รวมของผมก็สองบาทนะครับผมถือว่าเป็นการหารายได้ไปอีกช่องทางหนึ่งเลย อ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเข้าไปดูที่หน้า Tiktok ของเราเลยนะครับว่า ผู้ติดตามของเราขึ้นหรือยังเพียงแค่กด refresh หนึ่งครั้งนะครับ อ่านี่นะครับผมผู้ติดตามของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่า ปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมเข้ามา search คำว่า เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ